ครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรีวิวนะครับผมก็ต้องขอพูดถึง prop ที่มันกระจายอยู่ตามพื้นที่ในกล้องก่อนนะครับ ก็คือมันจะมีทั้งตะเกียบมีทั้งการ์ตูนเรื่องอื่นๆ แล้วก็มีรีโมทแอร์ด้วยนะครับ คือที่ผมนำ prop เหล่านี้นะมาวางประกอบฉากก็เพราะว่าผมสังเกตมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็คือเวลาผมเนี่ยรีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องไหนก็ตามนะครับ โดยเฉพาะการ์ตูนที่มันเพิ่งจะออกมาเล่มแรกอะไรอย่างนี้นะครับ เวลารีวิวเนี่ยผมรู้สึกว่า background มันดูแบบ มันดูโล่งๆอ่ะ มันดูโล่งแบบว่า คือถ้าหากว่าไม่เอาหนังสือมาใกล้แบบใกล้กล้องแบบนี้นะฮะ มันก็จะดูแปลกๆนะครับในความรู้สึกผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไง แต่ว่าผมรู้สึกแปลกๆนะครับ เวลาที่แบบว่า รีวิวการ์ตูนนะครับเล่มเดียว แล้ว background มันดูโล่งๆนะครับผม อย่างเช่นคลิปรีวิวฮานาโกะนะครับที่ผมเพิ่งลงไปได้ไม่นานอันนั้นก็ถ้าทุกคนจำได้นะครับผมเนี่ยจะหยิบหนังสือมาไว้ใกล้กล้องแบบนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้เห็นรายละเอียด detail ของลายเส้นหรือว่าหน้าปกที่มันสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบางทีมันก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่พอผมมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยเราลองทำแบบนี้ดูดีกว่า เพื่อที่ว่าแบบว่า background มันจะไม่ได้โล่งๆและแบบว่ามันจะได้ดูมีอะไรนะครับประมาณนี้เนาะโอเคครับผมการ์ตูนที่เราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันในคลิปนี้นะครับก็คือพยัคฆ์เกือบร้าย 008 นั่นเองนะครับก็เป็นผลงานของอาจารย์มัตสึเอะนะชุนนะครับผมซึ่งถ้าใครเคยอ่านเรื่องเคเนจิลูกแกะพันเสือนะครับก็คงจะทราบกันดีว่าอาจารย์เนี่ยเขียนการ์ตูนแนวไหนสไตล์ไหนนะครับซึ่งผลงานของอาจารย์ชุนนะครับที่ผมรู้จักเนี่ยก็นอกจากเรื่องนี้ก็มีเคเนจินะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ โทคิวะปะชดะนะครับผมอยู่ของวิบูลย์กิจเหมือนกันนะครับซึ่งไอ้เรื่องนั้นเนี่ยผมเองก็กะว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันนะเพราะว่าดูปกแต่ละปกนี่คือแบบว่าล่อตาล่อใจซะเหลือเกินนะฮะมันก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เรื่องเคเนจิแล้วล่ะครับพอมาเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็ เลยลองซื้อมาอ่านดูนะครับเผื่อว่าจะชอบอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งพออ่านจบนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันแหลมจริงๆนะครับผมแต่ว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่แหลมกว่านั้นฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเรื่องย่อของมันเนี่ยก็จะเกี่ยวกับตัวละครพระเอกนะครับที่ชื่อว่าอากาชิเออิโตะนะครับผมซึ่งเป็นนักเรียนที่อยากจะสอบเข้าโรงเรียนที่ตัวเองใฝ่ฝันนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเองสอบไม่ผ่านนะฮะก็เลย fail ไปแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีจดหมายนะครับผมคล้ายๆกับเป็นจดหมายจากสถาบันนี่แหละนะครับส่งมาถึงบ้านของเขาแล้วก็บอกว่าเหมือนเขาได้รับให้เป็นนักเรียนนะครับของโรงเรียนนั้นแต่ว่าโรงเรียนที่เขาจะได้เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรียนที่เขาไปสอบนะครับ มันเป็นโรงเรียนที่แบบว่าเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยเข้าไปสอบตั้งแต่ตอนไหนนะฮะซึ่งพอมารู้ความจริงเนี่ยก็ปรากฏว่าโรงเรียนที่เขาเข้าไปเนี่ยมันคือโรงเรียนฝึกให้เป็นสายลับครับ ใช่ฮะมันคือโรงเรียนฝึกสายลับโดยเฉพาะเลยซึ่งแน่นอนว่าการฝึกนะครับมันก็จะเต็มไปด้วยการฝึกที่แปลกประหลาดพิสดารและก็หฤโหดต่างๆนานานะฮะที่ตัวละครพระเอกของเราเนี่ยจะต้องได้รับการทดสอบนะฮะก็ได้ว่าเป็นการทดสอบการเป็นสายลับที่เราเองก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับการ์ตูนแนวนี้นะครับที่แบบว่าตัวละครเนี่ยจะต้องฝึกการเป็นสายลับจากคนที่มีประสบการณ์นะครับหรือว่าจากสถาบันที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปฝึกนะครับซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่นะครับตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ได้เต็มใจหรอกครับที่จะ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าพระเอกของเราเนี่ยก็เหมือนโดนจับพลัดจับผลูนี่แหละครับผมให้ไปฝึกนะครับการเป็นสายลับในเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นโชคดีของพระเอกนะครับผมเหมือนกับเป็นชะตาลิขิตเอาไว้นะฮะให้ได้ไปรู้จักกับน้องคนนี้ฮะที่ชื่อคิโตะอายาเมะนะฮะสาวอกสะบึมแล้วก็สะโพก จะบรรยายยังไงดีวะเอาเป็นว่าคือลือนะนั่นแหละคือไม่รู้จะบรรยายยังไงคือน้องคนนี้ก็เป็นตัวละครที่จะมาเป็นสายลับเหมือนกันนะฮะซึ่งก็มาฝึกกับพระเอกนั่นแหละนะครับก็คือในระหว่างการเข้ามาโรงเรียนเนี่ยก็มารู้จักกันโดยบังเอิญนั่นแหละฮะซึ่งตัวละครอื่นๆนะครับที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะหมายถึงว่าบทบาทไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงนี่คือบอกเลยว่า มันแบบ คือผมจะ <laughs> คือสำหรับผลงานของอาจารย์ชุนนะครับผมที่วาดการ์ตูนของตัวเองเนี่ยนะฮะการ์ตูนของอาจารย์นะครับผมตัวละครผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะดีไซน์มาในลักษณะแบบนี้บ่อยมากนะครับก็คือจะเป็นสาวหน้าอกโตแทบทั้งหมดเลยแล้วก็ รูปร่างคือแบบเป็นหุ่นที่แบบ perfect นะครับคือเข้าขั้น perfect เลยแล้วแบบว่าแต่ละตัวละครนี่คือบางครั้งเนี่ยมันก็ดูเกินไปจริงๆคือถ้าถามว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยผู้หญิงที่มีลักษณะทางกายภาพแบบนี้มีอยู่จริงไหมก็มีแหละครับแต่ว่ามันก็เป็นกรณีที่อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผู้หญิงที่อยู่ในผลงานของอาจารย์ชุนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็แบบ มาแบบแนวนี้ซะเยอะนะครับเนี่ยครับผมอย่างตัวละครคุณครูอันนี้ก็ แบบคือลือเหมือนกันครับผม <laughs> ก็แบบว่าอาจารย์ก็คงชอบผู้หญิงไทยนี่แหละมั้งที่แบบว่ารูปร่างจะต้องออกมาประมาณนี้นะฮะซึ่งผมเองก็มองว่ามันก็เซ็กซี่ดีจริงๆคืออาจารย์ชุนเนี่ยเป็นอาจารย์ในคนหนึ่งที่เวลาดีไซน์ตัวละครผู้หญิงนี่คือทำออกมาได้แบบว่าสุดจริงๆนะฮะซึ่งผมค่อนข้างชอบเลยนะฮะก็กะว่าจะไปซื้อเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นผลงานของอาจารย์อยู่เหมือนกันนะครับขออภัยนะครับผมเอาแต่พูดถึงตัวละครผู้หญิงซะเยอะลืมรีวิวไปเลยว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะครับก็สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับสำหรับพยัคฆ์เกือบร้าย008นะครับมันก็เป็นแนวสายลับนั่นแหละครับผมเป็นแนวคล้ายๆกับ Spy Family คล้ายๆกับโยซากุระนะครับผมที่จะเน้นความ comedy เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าสองเรื่องที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันเป็นแนวแบบว่า comedy แล้วก็อบอุ่นด้วยนั่นแหละครับมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าอ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแต่ถ้าเป็นพยัคฆ์เกือบร้าย008นะครับเรื่องนี้จะเป็นแนว comedy ที่จะควบคู่ไปกับฉาก service ด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมเปิดตัวอย่างให้ดูนั่นแหละครับก็คือจะมีฉาก service ด้วยแล้วก็มีฉากตลกนะครับตามสไตล์การ์ตูนแนวสายลับในสมัยนี้นะครับเผื่อว่าใครที่ชอบการ์ตูนแนว service นะครับที่ก็มีความตลกไปด้วยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำนะครับแน่นอนว่าผมพูดมาขนาดนี้นะครับผมก็อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยใช่ไหมครับว่า สรุปแล้วเรื่องนี้เซ็นไม่เซ็นนะครับผมก็ต้องขอบอกไปตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่เซ็นครับ ใช่ครับได้ยินไม่ผิดครับเรื่องนี้ no เซ็นครับผม uncen ครับผม no เซ็นหาอะไรวะ <laughs> ก็จะ ไม่มีการลบจุกนะครับเหมือนเรื่องก่อนๆของวิบูลย์กิจนะฮะ คือพอพูดถึงการเซ็นเซอร์ของวิบูลย์กิจเนี่ยผมก็ยังเจ็บใจอยู่นะ คือผมอ่านเรื่อง infection นะครับผมไอเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแนวแบบติดเชื้อนั่นแหละนะฮะซึ่งตัวเรื่องนั้นน่ะมันก็เป็นแนว service เหมือนกันครับแต่มันมีการลบจุกครับและเป็นการลบจุกที่แบบว่า ผมเห็นแล้วผมไม่ให้อภัยอ่ะคือ มันไม่เนียนอ่ะคือลบก็ลบได้แต่ว่าลบให้มันเนียนหน่อยนะครับอันนี้เหมือนแบบ เหมือนงานชุ่ยอ่ะนะครับผมนั่นแหละก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่ามันชุ่ยยังไงเนี่ยก็ลองทักมาที่เพจผมได้นะเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเซ็นหรือไม่เซ็นนะฮะอย่างหน้านี้นะครับผมถ้าหากว่าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะไม่เซ็นนะครับแต่ว่าถ้ามันจงใจให้มันแบบว่าดูมีแสงดูมีอะไรเนี่ยแสดงว่ามันก็ไม่เห็นนั่นแหละครับซึ่งตัวอย่างอันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเล่ม2ก่อนแป๊บหนึ่งอย่างหน้านี้นะครับผมนี่ฮะถ้าใครสังเกตดีๆนะครับมันจะไม่ได้ลบนะครับแต่ว่า ฉากเนี่ยมันบังเองนะครับอย่างฉากเนี้ยนะครับผมเส้นผมมันบังเองนะแต่ว่าก็ไม่ได้บังมิดสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยนะก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่ามันไม่เซ็นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะแต่สำหรับผมแล้วนะครับการที่มันไม่เซ็นเนี่ยก็ดีอยู่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนที่ผมซื้อเรื่องนี้มานะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าปกในของเรื่องนี้นะครับผมโคตรเด็ดนะฮะซึ่งในตอนนั้นที่ผมยังไม่ได้อ่านเนี่ยผมเองก็ไม่ได้สังเกตนะว่าปกในมันมีอะไรวะผมเองก็ได้ทำการถอดปกเพื่อมาดูนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ผมคิดถูกแล้วที่ผมซื้อมานะครับนั่นเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ฮะเริ่มจากปกเล่มแรกเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับกางออกมานะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะ ค่อยๆไปค่อยไป นะฮะ ก็ โดยรวมแล้วเนี่ยดูดีนะ นี่ฮะ เป็นปกในที่ มีคุณค่านะครับผมคือตั้งแต่ผมซื้อหนังสือของวิบูลย์กิจมาเนี่ยนี่เป็นเรื่องแรกที่ปกในแม่งโคตรมีค่านะครับ คือต่อให้ข้างนอกเนี่ยมันจะพิมพ์ไม่ชัดนะแต่ว่าข้างในเนี่ยขอให้ชัดก็พอนะครับซึ่งก็ชัดนะครับ นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ดีมากๆครับผมมาดูปกเล่ม2กันบ้างนะครับผม เล่ม2นี่คือ ก็ดูออกไปในแนวอย่างว่าอยู่ประมาณนึงนะแต่ไม่เยอะหรอกนะฮะคือหน้าน้องมันได้มากนะครับ ให้ดูกันไปนะครับผมโอ้โห เน็กไท แบบ เน็กไทแบบบังได้ตรงจุดมากนะครับพอๆกับไอแสงศีลธรรมเลยนะปกเล่ม3บ้างนะครับก็ อันนี้ก็จะดูน่ารักขึ้นมาหน่อยนะฮะ นี่ฮะ น้องอายาเนะนะครับผมใช่ไหมวะ <laughs> จำชื่อผิดนะขออภัยนะครับอายาเมะหรืออายาเนะนี่แหละนะฮะ เป็นพยัคฆ์เกือบร้ายนะครับที่ เห็นแล้วเนี่ยแบบว่าต้องยอมสยบเลยฮะและที่สำคัญนะครับผมปกนอกเนี่ยเวลาซื้อมาเรียงต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมซึ่งในเล่มต่อๆไปเนี่ยก็จะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับคือตอนผมซื้อมาเนี่ยผมก็แบบแอบหงุดหงิดหน่อยเพราะว่า มัน ผมคิดว่าเขาน่าจะเก็บไว้ในที่ที่มันแบบว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับมันก็เลยอาจจะไปโดนน้ำหรือว่าโดนอะไรมานะครับทำให้มันลอกออกไปนะครับซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นน้ำนั่นแหละนะฮะ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับโอเคครับผมก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำการ์ตูนเรื่องพยัคฆ์เกือบร้าย008นะฮะก็เป็นการ์ตูนแนวสายลับนะครับมี service ด้วยนะฮะซึ่งจากตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยก็เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว service ที่ไม่เซ็นนะครับผมของวิบูลย์กิจนะฮะซึ่งผมก็ค่อนข้างแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองซื้อมาอ่านกันดูนะฮะ คือถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้หนักแน่นเท่าไหร่นะครับผมอาจจะไม่ได้แบบว่ามีจุดหักมุมหรือว่าเนื้อเรื่องมันดูชวนติดตามมาในขนาดนั้นนะครับแต่ว่า เรื่องของฉาก service นะครับหรือว่าความตลกอะไรอย่างนี้นะครับผมที่มันควบคู่ไปด้วยกันเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้เราเนี่ยอยากอ่านเล่มต่อไปได้นะฮะอย่างผมเนี่ยก็จะซื้ออีก4เล่มนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ออกถึงเล่ม7นะฮะของไทย ก็กะว่าจะซื้ออีก4เล่มนะครับมาอ่านให้แบบจนถึงเล่มล่าสุดไปเลยเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแค่ซื้อมาดูปกในนะครับดูฉาก service นิดๆหน่อยๆมันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ